สวัสดีครับ สวัสดี พบกับช่องลุงคอฟฟี่สเตชัน เลขเด็ด อาจารย์ดัง สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนเพจที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังสวัสดีครับ ตัวเลขย่อมมีผิดมีถูกนะครับ เพราะเป็นการวิเคราะห์คำนวณจากสถิติชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เราไม่สามารถล่วงดูได้ว่าเลขจะออกอะไรครับผม สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> เป็นยังไงกันบ้างครับ งวด สิบหก กุมภาพันธ์ นะครับ หวังว่า เอฟ ซี ที่เข้ามาชมช่องก็น่าจะมีโชคมีลาภกันบ้างนะครับ สำหรับเลขด่วนของอาจารย์ รู้สึกว่ามันดังเหลือเกินครับ มันเลยกลายเป็นศูนย์สามไป หาซื้อไม่ได้เลยครับ ศูนย์สี่หนึ่งสี่ ก่อนวันหวยออก เลขเลยเคลื่อนออกเป็นศูนย์สามไปเลยครับ แต่ก็มีอาจารย์อื่นๆเข้านะครับ เช่น เช่น เซียนอาพาโชคใหญ่นะครับ ให้แปด ให้เก้า ให้สาม ให้สองนะครับ งวดที่แล้ว วางสองตัวไว้ สอง สาม สอง เก้า สาม แปด สาม เก้า ครับ เข้าเต็มๆนะครับผม แล้วก็มี เอ่อ เอ่อ ของแอดที่วางไว้ให้นะครับผม รู้สึกว่า สรุปเลขโค้งสุดท้ายครับผม เลขโค้งสุดท้าย ก็ยังถือว่าเข้านะครับ ที่แอดบอกว่า เก้าสาม นี่ตรงกับวัดกุดแห่ แปดหก ตรงกับวัดกุดแห่ ผลสุดท้ายก็ออก เก้าสาม ก็หวังว่าพอจะได้กันนะครับ ถึงออกกลับตัวก็เถอะนะครับผม แล้วก็มี เออเดี๋ยวนะครับ แล้วก็มีเลขร้อยมาลัยนะครับ ที่ได้เด่นสุดคือศูนย์ แอดก็เลยเอามาจับไว้งวดเก่า งวดที่ผ่านมานะครับ ที่เขียนไว้ สามศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด นะครับ ก็ถือว่า เข้านะครับ เข้าสามศูนย์ศูนย์สามครับผม นะครับหวังว่า เอฟ ซี และ เอฟ ซี แฟนเพจและผู้ชมที่เข้ามาชมช่อง เอ่อของลุงคอฟฟี่สเตชันก็คงจะมีโชคมีลาภกันไปพอสมควรนะครับผม ครับทีนี้มาดู ทีนี้มาดูเอ่อ มาดูนะครับผม ชุดหลัก เดี๋ยวแอดจะ ให้ดูสูตรไว้นะครับเพราะงวดที่แล้ว เข้าครับผม เห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ เอาไว้รอลุ้นงวดต่อไปครับผม เพราะว่าคงเห็นนะครับผม อันนี้เป็นสูตร ชุดหลักหน่วยบนนะครับชุดหลักหน่วยบน ชนสองสูตรนะครับ อันนี้ส, สถิติ ที่เข้ามานะครับผม งวดวันที่สามสิบ ธันวา นะครับ ใช้หลักพัน บวกหลักร้อย หลักร้อยบวกสองครั้งนะครับ สามบวก สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ใส่ห้าเป็นตัวตั้งนะครับคงที่บวกเพิ่มสองแต้มเป็นเจ็ดบวก เพิ่มสามแต้มเป็นศูนย์นะครับทำแล้วก็สำหรับสูตรสองก็ หลัก หลักพันบวก สามครั้งนะครับผม และบวกหลักร้อยนะครับสามบวกสามเป็นหกบวกสามเป็นเก้านะครับ บวก บวกหลักร้อยหนึ่งครั้ง เป็นสิบห้าใส่ห้านะครับใส่ห้าใส่ห้าบวกเพิ่มสองแต้มเป็นเจ็ดบวกเพิ่มสองแต้มเป็นเก้านะครับจับคู่ ห้าห้าห้าเจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ผลงวด ออกถัดไปออกสามเก้าห้านะครับเท่ากับเข้าห้าเก้าเก้าห้านะครับ แล้วมาดูงวดสิบเจ็ดมกรานะครับ สิบเจ็ดมกรา ออกสามสิบเจ็ดมกราออกสามแปดสี่สามเก้าห้าครับ ข้างล่างหนึ่งห้าเอาหลัก หลักพันบวกหนึ่งครั้งบวกหลักร้อยสองครั้ง นะครับผมเท่ากับสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสองนะครับบวกสามเป็นห้า แล้วก็สูตรสองนะครับเนี่ยสูตรสอง สูตรสูตรสองใช้หลักพันบวก หลักพันสามครั้งบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับผม เออสี่บวกสี่เป็นแปดบวกอีกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกหลักร้อย เลขสามเป็นสิบห้านะครับ ห้าบวกเพิ่มสองเป็นเจ็ดบวกเพิ่มสองเป็นเก้านะครับ ผลเลขงวดถัดไปนะครับผม เลขงวดถัดไป ที่หนึ่งกุมภา นะครับออก เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดข้างล่างเก้าเจ็ด ก็เท่ากับ เข้าเก้าเจ็ดนะครับตรงๆครับผมเอ้ยเข้าเท่ากับเข้า เออ ศูนย์เจ็ดครับผมศูนย์เจ็ดโทษทีนะครับศูนย์เจ็ดตรงๆครับผม นะครับ แล้วก็มาดูงวดเออ งวดที่ หนึ่งกุมภานะครับ หนึ่งกุมภา หวยออกเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดข้างล่างเก้าเจ็ดนะครับ ใช้หลักพัน บวกหลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ หลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยสองครั้งเท่ากับแปด แปดบวกเพิ่ม สองเป็นสิบใส่ศูนย์บวกเพิ่มสามนะครับบวกเพิ่มสามตัวนี้บวกเพิ่มสามนะครับบวกเพิ่มสามเป็น สะ บวกเพิ่มสามนะครับผม เป็นสิบสาม สิบสามใส่สามนะครับ เดี๋ยวนะครับผิดครับโทษทีครับ เอาใหม่นะครับหนึ่งกุมภานะครับ หวยออกเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดนะครับผม เก้าเจ็ดใช้หลักพัน บวก หลักพันบวก เท่ากับสอง สองบวกสาม สองบวกสามเป็นห้าบวกอีกบวกอีกหนึ่งครั้งเป็นแปดใส่แปดบวกเพิ่มสองครั้ง เป็นสิบใส่ศูนย์บวกเพิ่มสามครั้งเป็นสิบสามใส่สามนะครับอันนี้สูตรสองข้างล่าง หลักพันสามครั้งนะครับสอง สอง สองเป็นหก นะครับหก หกบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งเป็นเก้าใส่เก้าบวกเพิ่มสองครั้งเป็นสิบเอ็ดบวกเพิ่มสองครั้งเป็นสิบสามใส่สามนะครับ ผลงวด ผลงวดวันที่สิบหกกุมภานะครับ สิบหกกุมภานะครับผม หวยออก สอง นะครับสองสี่ สองสี่สองสี่หกศูนย์สามข้างล่างสามเก้าเท่ากับ สูตรนี้นะครับเข้าเอ่อ สามเก้าก็เข้านะครับผมสามเก้าก็เข้า นะครับศูนย์สามก็เข้าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับสูตรนี้ นะครับ นะนะครับผม แม่นมากครับสูตรนี้นะครับ มาดูงวด วันที่หนึ่งมีนาเลยครับ ใช้เอ่องวดสิบหกกุมภานะครับผม ใช้งวดสิบหกกุมภาเห็นไหมครับผม เดี๋ยวขยายกล้องหน่อยครับ เดี๋ยวนะครับ ใช้งวดสิบหกกุมภานะครับ งวดสิบหกกุมภา เดี๋ยวนะครับ ใช้งวดสิบหกกุมภา หลักพัน สี่นะครับหลักร้อยสองสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ บวกอีกหกเป็นสิบหกใส่หกตั้งนะครับ หกตั้งบวกเพิ่มสองเป็น แปดนะครับ บวกเพิ่มสามเป็นสิบเอ็ด สูตรสองนะครับสูตรสอง ใช้เอ่อ หลักพันบวกสามครั้งนะครับ สี่ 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 สิบสอง นะครับสิบสองบวกหก เป็นสิบแปด ใส่แปดนะครับบวกเพิ่มสองแต้ม นะครับผมเห็นไหมครับ บวกเพิ่มสองแต้ม เป็นสิบใส่ศูนย์นะครับผม เป็นสิบใส่ศูนย์ ใส่ศูนย์บวกเพิ่มสองแต้มเป็น สองนะครับ นะครับผม เข้าใจไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็เออ แล้วก็แอดจะมาจับ คู่ไว้ให้เลยนะครับ นะครับ เอ่อหน่วยหลักหน่วยกับหลักสิบครับ หก หก แปดนะครับ แปดหกแปดหกศูนย์หกสองนะครับผมแปดแปด นะครับ แปดศูนย์นะครับผม แล้วก็แปดสองนะครับหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์นะครับผม แล้วก็หนึ่งสองนะครับ นี่เลยครับงวดวันที่หนึ่งมีนา ซึ่งเป็นวันจันทร์นะครับ รอผลได้เลยครับหกแปดหกศูนย์หกสองแปดแปดแปดศูนย์แปดสอง หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์และหนึ่งสองนะครับผม นะครับ แล้วก็ มาดู เอ่ออันนี้อันนี้ชุดหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนสองสูตร อันนี้มาดู หลัก หน่วยล่างครับ หลักหน่วยล่างเอ่อ หลักหน่วยล่างนะครับผม แอดจะทำให้ดูสักสองสูตรกันละกัน ไม่ค่อยชัดนะครับผม หลักสูตรชุดหน่วยล่างสองสูตรชนนะครับ นะครับร้อยบวกสิบบวกหน่วยสองครั้งนะครับผม คงที่ เออ นัก ร้อย เดี๋ยวนะครับผม ร้อยร้อยเดี๋ยวนะครับแอดจะจับผิดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมโอ้ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ร้อยนะครับ แอดจะเขียนผิดครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เอ่อหลักแสน นะครับผมหลักแสนหนึ่งครั้งอันนี้เขียนผิดนะครับ หลักแสนบวกหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันสองครั้งนะครับเท่ากับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกสี่ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้าบวกอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นสิบเก้าใส่เก้าบวกเพิ่มสามนะครับบวกเพิ่มสามเป็น สิบสองใส่สองบวกเพิ่มสาม สองเป็นห้านะครับผมแล้วก็ หน่วย เดี๋ยวนะครับ หน่วยหลักหน่วยสองตัวล่างครับหน่วยล่างตั้ง ห้า หน่วยล่างห้า เท่ากับเอาห้ามาตั้งบวกเพิ่มสองเป็นเจ็ดนะครับ บวกเพิ่มอีกสองเป็นเก้า เอามาวินกันก็ได้ เก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับ เก้าเก้าสองห้าสองเจ็ดสองเก้าห้าห้าห้าเจ็ดห้าเก้านะครับผม เท่ากับ งวดวันที่หนึ่งกุมภานะครับหวยออก เอ่อเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดบนข้างล่างเก้าเจ็ดทับกับเท่ากับเข้าเก้าเจ็ดตรงๆเลยนะครับผมนี่ครับ นะครับแล้วมาดูงวดต่อไปครับ เออ หลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักหมื่น เก้าบวกศูนย์เป็นสิบ บวกหลักพันสองครั้งเป็นสิบ เก้าบวกเพิ่มเดี๋ยวนะครับผม เก้าบวก เก้าบวก เป็นสิบเป็น เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับรู้สึกว่าจะผิดครับผม เดี๋ยวนะครับ เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสี่ครับ สิบสี่ สิบสี่ เดี๋ยวนะครับผม แอดจะบวกผิดไปนะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแอดบวกให้ใหม่นะครับผม มาดูนี่เลยครับผม เออ มาดู มาดู งวด งวดสิบหกกุมภาตั้งเลยครับ นะครับผมงวดสิบหกกุมภาเลยครับ สูตรเออแอดอาจจะบวกผิดไปนิดนึงสูตรนี้ เดี๋ยวไว้เที่ยวหน้าจะบวกให้ให้ดูใหม่นะครับสำหรับที่ผ่านมาครับ แต่อันนี้เออ เอา เอางวดสิบหกกุมภาตั้งนะครับ จะได้ผลงวดที่หนึ่งมีนาครับผม นะครับ แสนบวกหมื่น สี่บวกสองเป็นหก บวก พัน เป็นสิบ บวกอีกหนึ่งครั้งเป็นสิบสี่นะครับผมใส่สี่ครับสี่บวกเพิ่มสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวก เพิ่ม สามเป็นสิบนะครับ แล้วก็ สูตรสองใช้หลักหน่วยตั้งนะครับหลักหน่วยล่าง เก้านะครับผมเห็นไหมครับ หลักหน่วยล่างเก้านะครับผม เอาเก้าตั้งบวกเพิ่มสองนะครับบวกเพิ่มสองเป็นสิบเอ็ด นะครับ สอง สองบวกเพิ่ม สองบวกเพิ่ม สองนะครับ สองบวกเพิ่มสอง เป็นสี่ครับผม บวกเพิ่มสองเป็นสี่เอาผิด เดี๋ยวนะครับ เป็น เป็นสี่นะครับผม และ แอดจะเอามาวินให้นะครับผม เออมาอัด สี่ ได้สี่เก้า สี่สองนะครับเท่ากับตัวนี้เป็นสี่สี่นะครับผมสี่สี่ แล้วก็เอ่อเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเจ็ดเก้านะครับเจ็ดสองนี่ อันนี้ก็ต้องเป็นเจ็ด เจ็ดสี่ครับผมเจ็ดสี่เจ็ดสี่อ้าวเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดสี่ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์เก้าครับศูนย์เก้าตัวนี้เป็นศูนย์ ศูนย์เก้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์สอง นะครับผม ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สี่ นะครับ นี่ครับถูกครับ นะครับผม ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ งวดวันที่หนึ่งมีนานะครับรอผลนะครับ เลขที่ได้ สี่ เก้า สี่ สอง สี่ สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ นะครับรอผล นะครับผม รอ รอผลนะครับ ถูกใจตัวไหนก็รีบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนได้เลยนะครับ ก่อนเลขจะอัน นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ นะครับ แอดก็ขอ จบไว้แต่แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพระนั่นจะมาทำให้ดูใน คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับสวัสดี นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดี เอ่อช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม และ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ แจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม